เรามาดูนิมิตสามครับ นะภาวนาสามตรงนี้เนี่ยเรามาดูนิมิตว่าในภาวนาตรงนี้นะครับ ก็คือธรรมที่ควรให้เจริญขึ้นบ่อยๆในสันดานของของตน นั้นเราจะเห็นว่าภาวนาคืออะไรครับ ผู้รู้อารมณ์ นะครับคำว่าภาวนาจริงๆแล้วเพราะว่าตัวจิตของเราเนี่ยมันมีการภาวนาได้ แต่ถ้าส่วนของอารมณ์เนี่ยเราไปภาวนาคือทำให้มันมากไม่ได้ เราแค่ไป ไปรู้รอบ ไปรู้รอบในอารมณ์ แต่ตัวที่จะภาวนามีให้มากขึ้นคือตัว จิตนะครับดังนั้นก็คือการภาวนาสามก็คือธรรมที่ควรให้เกิดบ่อยๆในสันดานของตนนั่นคือผู้รู้อารมณ์ นะครับส่วนนิมิตสามเป็นไงครับ ธรรมที่พึงให้รู้โดยจิต นะครับและเจตสิกที่เป็นอารัมมณิกะก็คือหมายความว่าให้รู้โดย ภาวนานะภาวนาไปรู้นิมิตนะครับ เรามาดูว่าในภาวนาสามมีอะไรครับบริกรรมภาวนานั่นคือมกุมกิแปด ปัญจทวารวิถีตรงนี้เป็นส่วนของอะไรครับ กสิณเป็นต้นมโนทวารวิถีเป็นของ ของอะไรเอ่ย ของเอ่อคือนี่บริกรรมนะของกรรมฐานกรรมฐานก็คือมีเมตตาเป็นต้นนะก็คืออัปปมัญญาเป็นต้นเรามาดูว่าบริกรรมนิมิตนะอารมณ์ของบริกรรมภาวนามีสามอารมณ์ก็คือ รูปารมณ์ยี่สิบนะรูปารมณ์ยี่สิบเป็นอะไรครับ กสิณสิบและอสุภะสิบที่เราบอกว่าอะไรครับกี่ทวาร ตากายใจนะครับรูปารมณ์ทางจักขุทวารทางตามียี่สิบนะครับส่วนทางกายมีสองก็คือโดยวายโยและอานาปนะส่วนวายโยตรงนี้ก็คือโดย เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ยโดยสงเคราะห์นะครับโดยสงเคราะห์เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง นะส่วนธรรมารมณ์ก็คือจะเป็นสิบเก้าคืออนุสติเก้าเว้นอนาปนะอัปปมัญญาสี่อาหารเลจตุธาตุแล้วก็อารูปกรรมฐานนี่เป็นเรื่องของบริกรรม นิมิตโดยแยกทวารให้เราเห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ปัญจทวารวิถีก็คือมีจักขุกับกายทวารวิถี หลังจากนั้นเมื่อบริกรรมนิมิตเปลี่ยนเป็นอุคคานิมิตให้เราดูนะครับสังเกตว่าจะเหลือเฉพาะ มโนทวาร วิถีนะครับอุคคานิมิตเนี่ยอารมณ์ใดที่พึงยึดแล้ว โดยมโนทวาลิกะกุศล หรือกิริยาชวนะ ฉะนั้นอารมณ์นั้นชื่อว่าอุคคานิมิต เราดูตรงนี้นะครับว่าใครเป็นคนยึดเอ่ย กุศลกับกิริยาชวนะในไหนเอ่ยมโนทวาร เมื่อไหร่ที่ชวนะในมโนทวารเนี่ยสามารถยึดภาพนั้นได้แล้วภาพนั้นจะเรียกว่าอุคคานิมิตนะครับอ่านี่เป็นเรื่องของ ส่วนของบริกรรมภาวนา เรามาดูในส่วนของอุปจารภาวนาและอัปปนาภาวนาอุปจารภาวนานะครับเราดูว่าก็คือมกุกับ มกิสามสี่แล้วนะเพราะว่าในส่วนของอุปจารภาวนาถ้าใกล้ ฌานวิถีเป็นอะไรครับมหากุศลมหากริยาโสมนัสญาณสัมปยุตตจิตสองดวง ขณะที่อยู่ในบริกรรมอุนุโคตรงนั้นเนี่ยก็คือในส่วนของโสมนัสสองดวงนะครับก็จะเป็นในส่วนของมโนทวารวิถีและฌานวิถี พอนึกออกไหมครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าอยู่ในอุปจาระอยู่ในไหนเอ่ย อุปจาระภาวนาอยู่ใน วิถีไหนมโนทวารวิถีพอเข้าถามว่าสีเขียวนี่อยู่ในวิถีไหน มอกุมอกิโสสามสองอยู่ในวิถีไหน อยู่ในฌานวิถีแล้วนะดังนั้นก็คือตรงนี้ก็จะมีฌานวิถีด้วยนะครับก็จะเข้าไปสู่ปฏิภาคนิมิตนะครับอารมณ์กรรมฐานที่มีสภาพคล้ายกันกับอุคคานิมิต คำว่าคล้ายคือไม่ได้เหมือนก็คือหมายความว่าเขามีความใสนะแต่ว่าคล้ายกันอุคคานิมิตชื่อว่าปฏิภาคนิมิต เพราะว่าภาพของเขาจะใสแล้วก็มีกำลังสมาธิมากกว่านะครับรวมถึงอัปปนาก็ต้องใช้ปฏิภาคนิมิตเหมือนกันนะครับดังนั้นอัปปนาก็คือมีแค่วิถีเดียวคือฌานวิถีแล้วเป็นปฐมฌานกุศลกิริยาหนึ่ง นะครับอ่านี่เป็นเรื่องของนิมิตสาม บริกรรมภาวนาได้ทั้งสี่สิบไหมคำว่าบริกรรมก็คือเบื้องต้น เวลาที่เราหยิบกรรมฐานไหนมาก็ต้องเป็นบริกรรมหมดเลยนะ อันนั้นคือบริกรรมภาวนาพอหลังจากนั้นพอดำเนินไปสู่อุปจารภาวนาได้เท่าไหร่
ได้
อุปจารภาวนาต้องได้เท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ได้ครบไหม
ได้ยี่
ถ้าเราเห็นในนั้นว่าเป็นสิบใช่ไหมแต่ไม่ครับว่าจริงๆเขาได้ครบ เพราะว่าเพราะอะไรเอ่ย เพราะส่วนที่ไปไม่ไม่ถึงอัปปนาเหลือเหลือเอาไว้เท่าไหร่อุปจาระเหลือไว้สิบแต่อุปจาระต้องได้ทั้งสี่สิบไหม อุปจาระต้องได้ทั้งสี่สิบไหมครับว่าบริกรรมภาวนาสี่สิบอุปจาระก็สี่สิบแต่คนที่จะไปอัปปนาภาวนาได้เท่าไหร่ สามสิบจึงเหลือไว้แค่อุปจาระสิบ นึกออกไหมครับแต่ว่าไอ้คนที่เข้าอัปปนานี่เขาก็ต้องผ่านอุปจาระ มาด้วยนะครับอย่างที่รู้ว่าหวาก็คือได้ทั้งหมด
คือประเด็นคือว่าตรงคำว่านี้ที่ ธรรมที่ควรเจริญให้เกิด
บ่อยๆครับ
บ่อยๆนะในสันดานของของตนนั่นก็คืออารัมมณิกะ
ใช้อารัมมณิกะก็คือทุกทุกกรรมฐานมีอารัมมณิกะ
มณิกะ
แต่ว่าตอนที่เราแยกตอนสามสิบสี่กับหกตรงนั้นน่ะก็คือเน้น ส่วนในสามสิบสี่ตรงนี้ก็มีอารัมมณิกะแต่อารัมมณิกะที่ไปรู้อารมณ์เป็นประธาน อ่ารู้อารมณ์เป็นประธานนั้นคือตรงนี้เอาทั้งทั้งสามสิบ คือไอ้สามสี่กับหกตรงนั้นนะแค่ให้รู้ว่าอารมณ์มันน้อยนิดเดียว คืออารมณ์มันละเอียด จึงใช้ลักษณะ ลักษณะของผู้รู้อารมณ์เนี่ยค่อนข้างมาก เป็นประธานนะเป็นประธานในการรู้
เรา
ครับ
พุทโธเนี่ยจัดอยู่ใน ใน
ตัวพุทโธเหรอครับพุทโธก็อยู่ในบริกรรมภาวนาในส่วนของอะไรครับ
อ่า
อานาปานสติคำว่าอานาปานสติขณะที่โสสโตวะอสสติสโตวะปัสสติปัสสสติคือมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเนี่ยเราจะบริกรรมคำพูดก็ได้ เพราะว่าใน คณะนาในเนี่ยในสิ่งที่ท่านพุทธโฆษาจารย์นั้นแสดงไว้เราจะบริกรรมอะไรก็ได้ นะครับหรือเราจะผูกลมนับตัวเลขจะอะไรได้หมดเลย
อยู่ในอานา
อยู่ในอานาปานสติใช่ครับ
พอมัน สงบแล้วก็ต้องปล่อยคำบริกรรมพอนั่นแล้ว
เอ่อใช่ครับก็คือโดยปกติเนี่ยทั่วไปก็คือ ผู้ปฏิบัติอันนี้ไม่ได้มีแต่คัมภีร์นะคือผู้ปฏิบัติที่บริกรรมไปเนี่ยพอสักพักหนึ่งพอจิตแนบแนบอยู่กับอารมณ์เนี่ยเราจะบริกรรมไม่ออกแล้วมันจะหลุดออกไป ถ้าแบบนั้นคือการพัฒนาที่ถูกต้องเพราะว่าเป็นเครื่องช่วยเบื้องต้นแค่นั้นเองอย่าเอาไปตลอดถ้าตลอดแล้วจะเข้าสู่อุปจาระอัปปนาไม่ได้เพราะว่าอุปจาระภาวนาจะไม่ใช่บริกรรมภาวนา มาดูความแตกต่างของนิมิตสองอย่างนะครับเราจะได้เข้าใจเรื่องของนิมิตมากขึ้น เรื่องของภาวนาและนิมิตเป็นเรื่องสำคัญในการเจริญสมถะถ้าใครจะเน้นเรื่องสมถะต้องเข้าใจในเรื่องของภาวนาและนิมิตนะครับเรามาดูว่าบริกรรมนิมิตกับอุคคหนิมิตเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับความเหมือนกันเรามาดูว่า รูปร่างสันฐานขององค์กรรมฐานเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ไหมเราลองนึกดูตามทันไหมเอ่ยว่า บริกรรมนิมิตเป็นยังไงครับถ้าเป็นกสิณ สีแดง ก็จะเป็นวงสีแดงก็คือหนึ่งคืบกับสี่กระเบียดสี่นิ้วนะครับ อันนั้นพอเป็นอุคคหนิมิตเป็นไงครับ ก็จะเป็นเหมือนกันไหม แต่ปรากฏที่ไหนทางใจนะครับดังนั้นความเหมือนกันคือรูปร่างสันฐานขององค์กรรมฐานเหมือนกัน ข้อสองก็คืออยู่ในขอบเขตของบริกรรมภาวนาคือมหากุศลจิตแปดมหากริยาจิตแปดใช่ไหม ที่ผ่านมาเมื่อกี้ ก็คือที่บอกว่ามาถึงจุดขอบเขตของอุคคหนิมิตเนี่ยก็คือเป็นบริกรรมภาวนาเหมือนกัน นั้นสองนิมิตหนึ่งภาวนาสองนิมิตนะครับ เรามาดูความต่างกันนะครับในส่วนของบริกรรมและอุคคหนิมิตสิ่งที่ต่างกันคือบริกรรมนิมิตเกิดได้สามทวารใช่ไหมครับตากายใจตากี่กรรมฐาน ตากี่กรรมฐานครับ เมื่อกี้ลืมจำตัวเลขใช่ไหม ยี่สิบก็คือกสิณกับอสุภะกาย สองก็คือ อานาปานะกับวาวายโยแล้วมโน ทวาร สิบ เก้าคืออนุสติ เก้าเว้นอานาปานะแล้วอะไรครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่เป็นสิบ สี่หนึ่งสี่คืออะไรครับ อัปปมัญญาอาหาเรจตุธาตุและอารูปกรรมฐานถ้าเราจำตัวเลขแบบนี้เราจะรู้ว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ถ้าเราศึกษาถ้าเราท่องมาตั้งแต่แรกนะครับอุคคหนิมิตได้กี่ทวาร มโนทวารนะแสดงว่าทุกคนเข้าใจแล้ว มาดูอารมณ์นะครับก็คือในส่วนของบริกรรมนิมิตขณะที่เราเพ่งทางตาทางกายทางใจก็ตามแต่มีปรมัตถ์ที่เป็นปัจจุบันอารมณ์ก็มีปรมัตถ์ที่เป็นอดีตรูปารมณ์ก็มีนะในการที่เราพยายาม ผ่านมาทางมโนทวารนะครับแล้วก็บัญญัติที่เป็นกาลวิมุตติก็มี ส่วนอุคคหนิมิตต้องเป็นอะไรเอ่ย เมื่อมาถึงทางมโนทวารแล้วต้องเหลืออารมณ์เดียวคือบัญญัติที่เป็นกาลวิมุตติอย่างเดียว นะครับเรามาดูส่วนของอุคคหนิมิตที่เชื่อมต่อกับปฏิภาคนิมิตว่ามีความเหมือนและต่างกันอย่างไร ความเหมือนกันก็คือเขาเกิด ในทวารไหนเอ่ย เขาเกิดในมโนทวารเหมือนกันไหม มโนทวารเหมือนกันนะครับเหมือนอะไรอีกเอ่ย มีภาพเหมือนกันไหม ภาพเป็นปรมัตถ์หรือบัญญัติ ภาพเป็นบัญญัติเหมือนกันนะครับในส่วนของอุคคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตเพราะว่าในส่วนของบริกรรมเนี่ยก็ยังมีสี ที่เข้ามาทางจักขุ วิญญาณอยู่ยังเป็นปัจจุบันรูปารมณ์อยู่แต่ถ้าเป็นอุคคหนิมิตกับปฏิภาคนิมิตเป็นบัญญัติทั้งคู่นะครับเป็นบัญญัติทั้งคู่ เรามาดูความต่างกันของอุคคหนิมิตกับปฏิภาคนิมิต ความต่างกันก็คือรูปร่างสันฐานเหมือนองค์กรรมฐานแต่ของปฏิภาคนิมิตเป็นไงครับไม่เหมือนองค์กรรมฐานแล้ว เพราะว่ามีความใสนะมีความใส อยู่ในขอบเขตของบริกรรมภาวนาใช่ไหมครับ ในส่วนของตัวอุคคหนิมิตส่วนอุปจาระส่วนปฏิภาคนิมิตอยู่ในภาวนาไหนเอ่ย อุปจาระและอัปปนาก็คือ หนึ่งนิมิตสอง อ่าหนึ่งภาวนา สองนิมิตหนึ่งนิมิต สองภาวนานะครับอันนี้ให้ไปส่งด้วยนะครับ จะได้จะได้คล่องจะได้คล่องนะครับ สามก็คือกำลังนะเป็นเพียงมหากุศลมหากริยาแปดนะครับส่วนปฏิภาคนิมิตบอกแล้วเป็นยังไงครับ มหากุมหากิสามสี่นะครับแล้วก็เข้าสู่มหคตะกุมหคตะกิด้วยในส่วนของอัปปนา นะครับแล้วก็ยังเกิดห่างไกลฌานอยู่ ส่วนปฏิภาคนิมิตเป็นไงครับเป็นอุปจารภาวนาคือเกิดใกล้กันกับอัปปนาฌานหรืออยู่ในอัปปนาฌานก็ได้ อันที่ห้าก็คืออุคคหนิมิตไม่ควรขยาย ถ้าใครฝึกได้ถึงอุคคหนิมิตแล้วก็คือมีภาพปรากฏทางมโนทวาร อย่าไปขยาย นะก็คือจะทำให้ เขาเรียกอะไรเอ่ย จะไม่มั่นคงนะฮะเราขยายในส่วนของ นิมิตที่ยังไม่ยังไม่มีกำลังของสมาธิมากไปขยายก็จะกลายเป็นเหมือนกับเรา มันมันจะเล่นๆไปสมาธิจะไม่ขึ้นนะครับ ส่วนปฏิภาคนิมิตตรงนี้ก็คือให้ขยายนะเป็นบาทถึงฌาน นะต้องดูว่าตรงนี้ต้องเป็นส่วนของกรรมฐานที่ เป็นนิมิตโดยตรง แล้วเป็นนิมิตที่ เมื่อกี้นิมิตโดยตรงเรามีอะไรบ้างครับอะไรเป็นนิมิตโดยตรง มีการเพ่งมีการกระทบมีนิมิตปรากฏทางใจดังนั้นถามว่านิมิตไหนที่ควรจะ ขยายเพ่งหรือกระทบ เพ่งอย่างเดียวที่จะขยายปฏิภาคนิมิตได้ส่วนกระทบในส่วนของอานาปานะ ขยายไม่ได้นะเพราะว่าในส่วนของอานาปานะไม่ได้ขยายในเรื่องของปฏิภาคนิมิตนะครับ อ่าคราวนี้ส่วนความต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือยังตัดสินไม่ได้ตรงนี้นะครับยังตัดสินไม่ได้ว่าเป็นติเหตุกะบุคคล นะครับแต่ปฏิภาคนิมิตเป็นยังไง เป็นติเหตุกะบุคคลแล้วดังนั้นตรงนี้ให้เรามั่นคงเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าถึงอุปจารภาวนาหรือปฏิภาคนิมิตแสดงว่า ตรงนั้นเป็นตัวตัดสินแล้วว่าเรา เป็นไงครับติเหตุกะปฏิสนธิแล้วก็สามารถที่จะบรรลุฌานมรรคผลอภิญญาได้ในชาติในชาตินี้นะครับ